เอาพนักงานธนาคารจ้า โอเค
ลองมาวิเคราะห์ดูกันนะครับกิจกรรมของลัทธิเชื่อมจิตนะครับคลิปนี้ถูกแชร์นะครับผู้ชมครับและไอ้คลิปนี้เนี่ยมันไปพีคตอนสุดท้ายนะครับในคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนเป็นการ คอร์สนะครับสมาธิอะไรของลัทธิเชื่อมจิตนะครับของนิรมิตเทวาจุติเขาอะ คือมีคนเนี่ยนะครับที่เข้าไปร่วมนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมกันในคลิปก็จะมีน้องไนซ์นะครับวิ่งเล่นอยู่นะครับเหมือนจะถือมีดดาบไล่ฟันเล่นกับคนนั้นคนนี้ตามประสาเด็กน้อยนะครับผู้ชมหลายคนก็เลยวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะเสียเงินไปเข้าคอร์สเนี่ยนะครับมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วเขาทำอะไรกันบ้าง ถ้าดูในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละครับ เล่นกับน้องไนซ์นะครับคือเป็นการเล่นกับน้องไนซ์นะครับจนหลายคนบอกเอ๊ะก่อนอันนี้เนี่ยก็จริงๆก็มีการนั่งสมาธิกันแหละแต่ในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็น ความซุกซนของเด็กชายวัย8 ขวบคนหนึ่ง ก็คือน้องไนซ์นะครับใช้มีดดาบเนี่ยฟันกับคนที่ไป เข้าคอร์สกับลูกศิษย์กับแก๊งเชื่อมจิตอะไรต่างๆและตอนสุดท้ายของคลิปคือพีคมีการวิ่งเอามีดดาบมาฟันเข้าไปที่หัวโบ๊ะ และพูดอะไรใส่ไมค์ลองไปช่วยกันฟังครับ
เอา
ถึงธนาคารแล้ว
ไปเข้าเช็คเถอะ
เดี๋ยวเราเข้าเช็คก่อน
เอาพนักงานธนาคารจ้า โอเค
จะเข้าเช็ค เอาเช็คมาเข้าค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไป
มาแท็กซี่ต่อ
แท็กซี่มาแท็กซี่เร็ว มาขึ้นรถขึ้นรถ อ่ะไปก่อนเร็ว
ปวดท้อง
เฮ้ยเธอเป็นอะไรอ่ะ
ปวดท้องมากเลย
เป็นยังไงอ่ะเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรอ่ะ
นานแล้ว
เป็นประจำเดือนหรือเปล่า
ไม่เป็นประจำเดือนด้วย
เนาะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
มือถือ
ขอมือถืออย่างเดียว
เร็วมือถือเร็ว
ไปโรงพยาบาล
โอ๊ย
โรงพยาบาลใกล้ๆ โรงพยาบาลบ้านเก่า
โอ๊ย
นี่ครับคุณผู้ชม จงวิเคราะห์นะครับว่ากิจกรรมของลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยเป็นยังไงนะครับเหมือนจะมีหลายคนก็แซวบอกว่า ลูกได้เพื่อนเล่น หาเพื่อนเล่นให้กับน้องไนซ์หรือเปล่านะครับ ส่วนพ่อกับแม่ได้เงินก็ว่ากันไปนะครับ แต่ที่แน่คือเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยคงต้องไปสู้กันบนศาลให้ศาลเนี่ยเป็นคนตัดสินว่าผิดถูกอะไรยังไงพิสูจน์กันได้ไหมในเรื่องของเชื่อมจิต เพราะว่าคดีเนี่ยอยู่ในศาลเพียบไปหมดแล้วครับ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ